สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Rejoice Olay Natural White น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ เข้าสู่ชั่วโมงที่ สิบห้า ของการตามหาสาวงามของคุณก้องที่กุดว่ากาฬสินธุ์กันแล้วครับ
สาวๆเพียบเลย หกสิบทั้งนั้น สวัสดีครับ สวัสดีแค่
มาถึงก็หาตัวช่วยโดยการวิ่งเข้าหาเด็กๆเลยละครับ
พี่มาหาคนสวยๆแบบน้องๆเนี่ยแต่ขออายุเยอะกว่านี้หน่อยได้ป่ะสักสิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า
ใช่ ได้ค่ะ
มีป่ะ
มีค่ะ
อยู่ไหน
บ้านตรงนู้น
พาไปหน่อยดิ ธรรมดาที่ไหนตรงไหน ไอ้ยะ สวัสดีครับ หามานานแล้วคนสวยๆอย่างเงี้ย น้องอะไรครับ น้องป้อแป้
ชื่อกิฟค่ะ
น้องกิฟน้องป้อแป้ไปประกวดเย็นนี้กับพี่หน่อยดิ
ประกวดอะไรคะ
ประกวดประกวดเป็นตัวแทนของหมู่บ้านเราหน่อย
ได้อะไร
ได้เงินล้านหนึ่งครับ
ล้านหนึ่งเหรอคะ
ล้านหนึ่งครับหนึ่งสองสาม
ก็ได้ค่ะ
โอเคไปทั้งคู่เลยนะ แล้วมีบ้านไหนลูกหลานสวยอีกไหมอะ
หมู่สามน่ะก็รจนานะผมหล่อหน้าส่งนะบ้านเขานะน่ะ
ไอ้นี่เรามาหาผู้หญิงหรือมาหาหน่อไม้ โอ้โห รจนา
แม่นี่คงเป็นพี่ง้อป่ามาตามหารจนาในป่ากล้วยกันเลยล่ะครับ
รจนาใช่ไหมครับ รจนาครับเขาบอกให้มาทางนี้อ่ะ
อ๋อ
เย็นนี้ว่างปะ ว่าง ห้าโมงเย็น ที่เทศบาลช่วยเหลือพี่หน่อย ช่วยเหลือบ้านเกิดหน่อยรักบ้านเกิดไปบอกรักบ้านเกิดกันดังๆนะครับทำความสามารถพิเศษมีอะไรบ้างทำอะไรได้บ้าง
แล้วก็ฟ้อนรำแล้วก็ร้องเพลง
เก็บไว้ก่อนไปโชว์เย็นนี้นะนะ
แม่เผลอแป๊บเดียวได้สามคนแล้วนะครับคุณก้องแถมให้น้องๆพาเดินดูอ่างเก็บน้ำวังมนแหล่งน้ำที่สำคัญของชุมชนอีกด้วย อ่างเก็บน้ำวังมนเป็นอีกแหล่งของวิถีชีวิตชาวกุดว่าที่ยังคงเต็มไปด้วยความงดงามและประโยชน์การใช้สอย
สวัสดีครับขออนุญาตนะครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าบุกตะลุยตามหาสาวงามจริงๆล่ะครับคุณก้อง
ความสามารถพิเศษมีอะไรเยอะมันต้องเอียงเอียงตัวอะไรเยอะป่ะ เจอกันมา
เมื่อได้อีกคนก็เดินทางย้ายไปอีกหมู่บ้านทันที
สวัสดีครับ ลุงบ้านไหนมีสาวสวยๆบ้างอะ ไหนครับ นี่ไง ไหนแล้วอะอ๋อคุยกันดิ มาเร็ว น้องอะไรครับ
น้องวิวค่ะ
วันนี้ห้าโมงเย็นว่างปะ
ว่างค่ะ
ไปประกวดกับพี่นะ
เนาะค่ะ
ห้าโมงเย็นนะ มีความสามารถพิเศษอะไรบ้างปะ ทำอะไรได้
รำก็ได้ค่ะตีวงลางก็ได้ค่ะ
เอาไปโชว์ห้าโมงเย็นนะ
ได้ค่ะ
น้องวิวเจอกันนะ
ค่ะ
แล้วมีเพื่อนๆสวยๆปะสิบเจ็ดถึงยี่สิบห้าประมาณเนี้ย
มีค่ะ
แถวไหน
เยอะเลย
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ต้องเดินตรงไปเลยค่ะ
ถนนใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอเจอคนนึงปุ๊บเขาจะแนะนำไปอีกคนนึงก็จะเจอน้องสักประมาณ สามสี่ คน น้องอะไรอ่ะ
อ๋อหนูน้องกี้ค่ะ
น้องกี้อายุเท่าไหร่ครับ
น้องกี้อายุสิบเจ็ดปีค่ะ
สิบเจ็ดปีบริบูรณ์น้องกี้ห้าโมงเย็นว่างปะ
อ๋อ น่าจะว่างอยู่นะคะ
น้องกี้ไปประกวดกับพี่หน่อยนะ
ประกวดอะไรคะ
พี่หาหาคนน่ารักแบบเนี้ยแล้วก็แบบว่าอยู่แบบชุมชนรักบ้านเกิดรักในชุมชนถิ่นเกิดอะไรแบบเนี้ยไปแสดงความสามารถพิเศษเล็กๆน้อยๆนะเจอกันนะครับ
ค่ะ
ทำอะไรเป็นบ้าง
เยอะแยะเลยค่ะ
อะไรบ้างอะไรบ้างหนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณมากครับ เย็นนี้ห้าโมงเย็นเจอกันนะ
ค่ะ
เจอกันครับ
ผมละสงสัยจริงๆว่าทำไมการชักชวนของคุณก้องมันง่ายขนาดนี้ล่ะเนี่ย
สวัสดีครับ มีลูกหลานสวยๆ
หรือเขาแพ้คนหล่อกันนะ
แนะนำไหมครับ
อยู่ที่วัดไปวัดหมดแล้วค่ะ
วัดไหน
วัดที่นี่ค่ะ
เขาทำอะไรกันที่วัดครับวันนี้
เอาเขาไปซ้อมฟ้อนค่ะ
ซ้อมฟ้อนอยู่ที่วัด <laughs> เอาแห่ไปลงเลยดีกว่า <laughs> จบที่นี่แหละ
ดูคึกคักขึ้นมาทันทีเลยนะครับคุณก้องโอ้โหอยู่กันเต็มเลยครับอย่างนี้ก็สบายคุณก้องเลยสิครับงานนี้
เอ้า ใครสิบเจ็ดถึงยี่สิบห้าบ้าง สิบเจ็ดอันนี้เท่าไหร่
สิบแปดค่ะ
เท่าไหร่ สิบเก้าเท่าไหร่
สิบแปด
เชิญเย็นนี้ห้าโมงเย็นที่เทศบาลพี่จะจัดหาแบบน้องๆแบบเนี้ย ไปแข่งกันโอเคนะเอาเพื่อนๆไปเชียร์นะ นี่กี่โมงแล้วพี่ <laughs> ชั่วโมงกว่า ผมได้ไปเกือบยี่สิบแล้วฮะเอาคนมาร้อยคนเลยแล้วกันเห็นคนอื่นเขาบอกกันว่าหายากหายากผมว่ามันไม่เห็นจะยากตรงไหน กาฬสินธุ์คนสวยๆทั้งนั้น หลับตาจิ้มได้
แม่ว่าแล้วก็จอดทันทีเลยแหละครับ
น้องอายุเท่าไหร่อ่ะ <laughs> เป็นอะไร ห้าโมงเย็นว่างปะ
ว่างค่ะ
ไปเจอพี่ที่เทศบาลได้ไหมน้องจิ๋วพี่ส่งน้องจิ๋วเข้าประกวด นะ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 ห้าโมงเย็นนะ ห้าโมงเจอกันนะน้องจิ๋วเจอกัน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 ครับสวัสดีครับ อันนี้ตะไลล้านเหมือนกันป่ะครับ อะไรนะ ตะไลแสน โอ้โห พี่เมื่อกี้ผมไปบ้านหนูมาแค่นี้เองนะ นี่ใหญ่มากแล้วมันต่างกันยังไงแต่ละอันครับคือขนาด แต่แต่ว่าเวลาขึ้นมันก็ขึ้นลอยเหมือนกันใช่ไหม แต่อันนี้อันนี้ครับเขาบอกว่าเป็นตะไลแสน ถ้าตะไลล้านอันนี้อันนี้กี่เมตรเนี่ย โอ้โห
และนี่คืออีกหนึ่งวัฒนธรรมของคนที่นี่ก็คือประเพณีบุญบั้งไฟตะไลหลานถือเป็นความภาคภูมิใจของคนกุดว่าที่ได้คิดค้นวิธีการทำบั้งไฟเพื่อให้แตกต่างจากพื้นที่อื่นจนกลายเป็นการทำบั้งไฟตะไลหลานประเพณีบั้งไฟที่นี่จึงถือว่ามีแห่งเดียวในโลก
ขอให้โชคดีครับขอให้ผมโชคดีด้วยแถวนี้มีผู้หญิงอายุสิบเจ็ดถึงยี่สิบห้าเยอะไหมฮะ
เยอะครับเยอะ
ฝั่งนู้น เขาบอกนู้นมีโอ้เย่ หวังแล้วมาที่นี่เห็นไหมรายการเราออกไปแค่แป๊บเดียวผมทำงานง่ายเลย เข้าไปดูกันเข้าไปดูดีกว่า
เหยียบแน่นๆหน่อยเหยียบแน่นๆหน่อย
ดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
มาเก้
เอ้ย
อะไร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 โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ เฮ้ย้
ย
หลอกกันแน่
รอตั้งนานเนี่ย
แล้วบอกว่าคนสวยยังเป็นคนบ้า
นี่คนสวยวันนี้น้องสวย
นี่เป็นคนบ้า
นี่น้องรอตั้งนานเลยเนี่ยเจ็บตาเนี่ยตาไม่ดีมาสิวเนี่ย
หาได้เยอะแล้วครับ
แหละ
หาได้เยอะมากครับ
แต่ที่กินแบบว่ารู้จักเนี่ยคือกินมาอยู่นี่หลายวันแล้ว
อ่า
มีผู้หญิงสวยอีกเยอะนะไปมาก็
ไป
รอตั้งนาน
เฮ้ยเมื่อกี้
รอตั้งหลายวันแล้วเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ไปชมงานกันนะครับหกโมงเย็นนะครับ
อย่าลืมนะ ตัวเองอายุเท่าไหร่ สี่ค่ะ เฮ้ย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 
ผมบอกแล้วที่นี่ไม่ผิดหวังสวยมาก
ไอ้ยะ ขาวด้วย น้อง
ใสเชียวนี่คนนี้
น้องน้อง น้องคนนั้น
อันนี้เอาไว้ก่อน
อ่า
สวัสดีครับน้องอะไรครับ
สวัสดีค่ะตัวเองอายุเท่าไหร่ชื่ออะไร
เออยี่สิบเก้าค่ะ
ยี่
อายุยี่สิบเก้าเกิดแล้ว
ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงรู้สึกมัน เพราะว่า หนึ่งละคือการต้อนการการต้อนรับของเขาดีมากคือชาวกุดว่าเนี่ยเขาพอเราเขารู้ว่าเราจะไป เขามาเตรียมต้อนรับกันหมดเลย มันทำให้เราง่ายในการที่จะเจอคนเยอะ
จะเชิญน้องแพ้ไปประกวด Miss Country Girl
ๆสวัสดีครับ
โอ้
ประกวดที่เทศบาลวันนี้
เย็นนี้ไงห้าโมงเย็นนะลองเล่นเต้นรำได้ป่ะ
ได้
ได้ค่ะ
แน
รำอะไรฟ้อนเขาเรียกฟ้อนใช่ไหมฟ้อนอะไรมีชื่อไหม
่
ฟ้อนภูไทยค่ะ
ฟ้อนภูไทย
ผู้ไทย เออแต่มือเขาอ่อนนี่
อืม ผิวดีด้วย
เออ ได้เลยได้เลยผมสวยด้วยพี่
พอแล้ว
เย็นนี้เนาะ
ขอบคุณครับ
ต้องรู้เปล่าว่าจังหวัดอื่นไม่ได้ขนาดนี้นะคนตามติดเยอะมากเลยชาวบ้านน่ารักมากอ่ะ
ครับผม ใช่เพราะว่าเรารายการเราออนแล้วไง
ไม่ใช่เพราะพี่ก้องมาไงครั้งนึงไอ้แจ็คไอ้แจ็คมาใครจะไปดูไอ้แจ็คก้นดำอ่ะ
อ๋อคือจะบอกว่าเพราะ
อันนี้หมอกกล้องอ่ะโอ้ชาวบ้านกันเต็มเลยอ่ะน่ารักเลยอ่ะ
เออน่ารักด้วยเนาะเขาเขาดูแบบว่าเป็นกันเองนะ
สดชื่นอ่ะไหนเขาบอกว่าบ้านนี้มีคนสวยเยอะ
สวัสดีครับคนแก่ก็สวย
สวัสดีจ้า เฮ้ยโอเคโอเค
เฮ้ย
น้องเมย์ที่ชาวบ้านน้องเมย์น่ารักกันเนี่ยโอ้เออสวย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 เออเออสวยสวย โอ้ละอ่อนเลยเออ เออ ความสามารถพิเศษอะไรก็ได้
นี่เหรอ นอกจากเย็บเสื้อได้ทำอะไรได้อีก
น้องเมย์น้องเมย์ คือพี่ปวดท้องมีห้องน้ำไหม
เฮ้ย
ยายยายไปส่งหนูหน่อยน้องเมย์ฝากไว้ด้วย
เฮ้ย เราคุยกันเองนะอิมอิมโชคดีคำว่าภูไทยคืออะไร
ก็วิถีชีวิตการกินการอยู่การดำเนินชีวิตค่ะ แล้วก็ภาษาพูด ซึ่งที่ไม่เหมือนใครเลยอะค่ะ
ชาวผู้ไทยเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดรองลงมาจากกลุ่มไทยลาวที่ได้อนุรักษ์วัฒนธรรมหลายด้านสืบสานต่อกันมายาวนานไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาวัฒนธรรมความเป็นอยู่หรือประเพณีซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ที่ชาวผู้ไทยและคนไทยทุกคนภูมิใจ
แล้วแล้วมีเพื่อนๆหรือว่า
มีค่ะ เป็นพี่หนูเองค่ะ
ชื่อชื่อ
ชื่อน้องลิศค่ะ
น้องลิก ไอ้ยะ สวัสดีครับนี่เขาเรียกว่าปั่นฝ้ายเหรอครับ
เรียกว่าอิวฝ้าย
อิวฝ้ายคืออะไรอ่ะ
คือเอาเม็ดมันออกจากไอเนี่ย
เอาเม็ด คือเป็นเม็ดฝ้ายใช่ไหมครับ เม็ดฝ้ายก็คือเอาเม็ดมันออกมาเพื่อที่จะได้เป็นปุยอย่างนี้ เข็นฝ้ายอ่ะ
ทำให้มันเป็นเส้น
ทำให้มันเป็นเส้น นะนะนะ
ชวนพี่หนูดีกว่าอยู่ข้างในบ้าน
ไม่เอาหนูก่อน
งั้นก็ชวนพี่หนูไปด้วย
อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่หลิน คือพี่ต้องการผู้หญิงที่สวยมีความรู้เรื่องของชุมชนเราดีมากๆเนี่ยไปประกวดกัน ประกวดเพื่อที่จะหาคนชนะแล้วได้เงินรางวัลหนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาท
เออโอเคโชว์หน่อยสิ สามคนน่ะจะโชว์อะไรวันนี้ โอเค เขาไปแหละ
ก็ไป
โอเค วันนี้จะมีศึกพี่น้องนะครับ เธอไม่มีความสำคัญกับฉันแล้ว
เดี๋ยว
เธอจะไปไหนเธอก็ไป
ง่วง ไอ้
เธอมาเอาหมวก
ตะกี้นั่งไปคุย
เฮ้ย ดูผลงานเราดิ
เฮ้ย
ผลงานเราอะ เป็นไงอะ
อันนี้คือประกวดเหรอประกวดประกวดเหรอ
ปั่นฝ้าย
อุ้ยน่ารักหมดเลยอุ้ยน่ารักหมดเลยอะ
ปั่นฝ้ายครับปั่นฝ้ายได้หมดเลยครับ
ความสามารถพิเศษเออเลิศนะเรียบร้อยแต่หมอกล้องจ๋า
ครับ
หนูไปออกคุยโทรศัพท์มาผอบอเรียกแล้วพี่น็อตอะ
ทำไมอะ
เรียกหนูไปเพราะว่ามันจะมีแข่งปริศนาคนสุดท้าย
นักสรรหาคนที่เจ็ด
ถูกต้องคนสุดท้ายจะเป็นใครอ่าเดี๋ยวหนูต้องไปคุยกันไง
ไม่ต้องไป
แล้วทำไมอ่ะ
ไม่มีความจำเป็น
ไม่จำเป็น
อีกห้าคนที่แล้วก็ไม่มีความจำเป็นถ้าเห็นขนาดนี้แล้วไม่มีความจำเป็น
อ๋อ หาได้เยอะเลยอ่ะ
ไม่มีความบอกวลิตด้วย
ฝากไว้ด้วยนะหมอกล้องขั้นเหลือหกคนนะ
ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะรีบนั่งรถทัวร์มาหาแล้วเจอกันเจอกันเจอกัน
เจอกัน เอ็มไปเหรอ
นอนก่อน
ไปก่อนนะฝากไว้ด้วยนะเว้ย
โชคดี
โชคดีนะ ร้องไห้ดีใจใช่ไหมอ่ะ
รีบไปดิ
อ่ะฝากไว้ด้วยนะรีบเดี๋ยวจะรีบไปรีบมา
โชคดีครับ และเราก็เหมือนกัน ห้าโมงเย็นนะห้าโมงเย็นเจอกันที่เทศบาลสู้ลงพลังหนึ่งสองสามสู้ เราได้เด็กแล้วน่ารักด้วยเยอะมากแล้วก็ดูเป็นคนเก่งอ่ะ คือผมอาจจะโชคดีอย่างหนึ่งที่ที่มาในจังหวัดที่มีวัฒนธรรมที่ค่อนข้างชัดเจนคือภูไทยเดี๋ยวต้องมาวัดกันที่สุดท้ายเย็นนี้ฮะเดี๋ยวไปเจอกันห้าโมงเย็นเทศบาลนะวันนี้ นะครับ
ไหนไหนขอขอให้จับหน่อยขอให้จับมือหน่อย
เดี๋ยวทองลอกนะ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ซื้อของเสร็จแล้วห้าโมงเย็นเจอกันเทศบาลนะครับ
ถึงแม้หนูอิ่มอิ่มจะไม่อยู่ แต่คนที่นี่ก็ให้การต้อนรับคุณก้องเป็นอย่างดี และยังคงหาสาวงามต่อไปเพื่อให้ได้มากที่สุด คุณก้องก็บุกตะลุยหาสาวงามไปทุกบ้าน จนใกล้ได้เวลาของการคัดเลือกในวันแรกแล้ว สาวงามคนไหนจะได้เป็นตัวแทนชุมชนแห่งนี้ติดตามช่วงหน้าครับ
ลุ้นรางวัลกับ Miss Country Girl Thailand มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสามแสนบาท เพียงซื้อผลิตภัณฑ์ พี แอนด์ จี ที่ร่วมรายการครบ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป เขียนหมายเลข Miss Country Girl ที่คุณชื่นชอบลงบนใบเสร็จ พร้อมเขียนชื่อที่อยู่ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสาม กรกฎาคมนี้เท่านั้น